คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอแนวทาง แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็พบกับละออง channel เหมือนเช่นเคยนะคะวันนี้ก็เป็นวัน สิ้นเดือนนะคะก็เป็นโค้งสุดท้ายนะคะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ วันนี้แอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อในโค้งสุดท้ายของปู่สมิงพรายให้โชคนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเลขของปู่ก็แตกบนแตกล่างนะคะแม่นมากนะคะวันนี้เผื่อว่าปู่จะมีตัวเลขในโค้งสุดท้ายมาฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับปู่นะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเข้ามาดูที่ช่องละออง channel ได้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดก็จะโทรหาปู่นะคะตามแอดมาเลยค่ะ ค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์ปู่
ฮัลโหล ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์วันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์
ของสุดท้าย
ค่ะมาตามตัวเด็ดๆไปฝาก เอฟ ซี ค่ะอาจารย์ อาจารย์ว่างไหมคะ
ว่างอยู่ครับว่าง
ค่ะพอดีเลยค่ะอาจารย์
ก็ไปที่ส่งไปให้เมื่อวานนี้ไปบ้าน บ้านโตงน้อยแต่ว่า มันเป็น อ่าเป็น ตะเคียนต้นใหม่นะ
อ๋อเป็นเลขแม่ตะเคียนเนาะ
เป็นเลขแม่ตะเคียนต้นใหม่ ต้นเก่าต้นเก่าไปสามงวด
อ๋อค่ะ
แล้วก็งวดที่สี่นี้ไป เขาพาไปต้นใหม่
แม่ตะเคียน
พาไปต้นใหม่ที่ใหม่
ค่ะ
อ่าได้ มันก็ได้หวยอ่า ได้ ห้าหนึ่งเก้า
ได้ห้าหนึ่งเก้า
ครับ
ค่ะ
ก็แล้วก็ล่างสามเจ็ดแค่นั้นเอง
ห้าหนึ่งเก้ากับสามเจ็ดนะคะ
ครับอันนี้แม่ตะเคียนนะ
ค่ะเลขแม่ตะเคียนค่ะ
ถ้าเป็นเลข ถ้าเป็นเลขคำนวณก็ สี่ชุด
เลขคำนวณสี่ชุดนะคะค่ะ
เลขคำนวณสี่ คำนวณให้รอบสุดท้ายฟันธง จะมาหรือเปล่าไม่รู้นะ
เลข คำนวณ
ก็หวยคำนวณนะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ก็ให้หวยคำนวณสี่ชุดบนก็มีหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
อันนี้เป็นชุดบนใช่ไหมคะ
ครับชุดบน
ชุด ชุดบนเนาะ เพราะว่าชุดล่างอาจารย์ก็ให้มาแล้วเนาะไอคลิปก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับมันมันมันหวยอยู่อยู่ในนั้นแหละแต่ว่าต้อง จับตัดเอา
อ๋อจับตัดเอานะคะ
อ่าจับจับเอาในนั้นแหละ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นชุดอ่า ชุดที่ว่าน่าน่าจะเป็นน่ะน่าจะมา
อืมน่าจะมาเนาะ
ครับมันมีอยู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสามเจ็ดสามเก้าชุดบนนะ
ค่ะ
ชุดล่างทีนี้ชุดล่างก็สี่ตัว
สามเจ็ด สามเจ็ด
สี่ตัวมันน่า
สามเก้า
น่าจะไม่รู้จะจะหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ
ก็ก็ ลอง ก็ลองดูว่ามันจะมาหรือเปล่า ถ้ามันมาเหมือนทุกงวดมันก็คือตรงๆไม่ต้องกลับนะ
อ๋อตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ครับคือหวยสี่สี่ตัวนี้ชุดบนชุดล่างไม่ต้องกลับ
ค่ะอาจารย์โอ้ยดีเลยค่ะอาจารย์ไม่ต้องกลับจะได้ประหยัดต้นทุนค่ะ
บนบนก็ บนก็สี่ตัวก็คือสี่ตัว
บนก็
ล่างสี่ตัวก็คือสี่ตัวถ้าผิดก็คือผิดเลย
ค่ะอาจารย์
อ่าอันนี้อันนี้วันนี้ล่างมี อ่าเก้าสาม
ค่ะก็ ก็ตัวเดิม
เก้าห้า
ตัวเดิมที่ให้เหรอคะหรือว่า
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็มันจะมันจะผิดอยู่สองตัวคือ อ่ามีเก้าสามเก้าห้าแล้วก็เจ็ดสามเจ็ดห้าแค่นั้นเอง
ค่ะค่ะเดี๋ยวแอดจะเขียนไหมล่างนะ
ตัวเดิม หวยตัวเดิม ล่างนะ
ค่ะล่างนี่มีตัวไหนบ้างคะ
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าห้า
เก้าห้าโอ้ยแอดเพิ่งฝันได้เมื่อคืนเองเก้าห้าค่ะ
เจ็ดสาม
<laughs> เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
ค่ะ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
สี่ตัวนะ
ค่ะ
แล้วก็ อ่า เลขหลักร้อย หลักร้อยก็คำ ที่คำนวณได้ที่คำนวณได้สามตัวก็มีแปดศูนย์สอง
ค่ะก็ตัวเดิมเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าตัวเดิมถ้าถ้าพูดถึงว่า ตัวเดียวเลยเอาตัวเดียวเลยคือมีแปด
หลักร้อยตัวเดียวเนาะ
หลักร้อยตัวเดียวแปด
หลักร้อย
จะเข้าหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ก็เป็นเป็นหวยคำนวณนะ
คือแปด อืมค่ะ
เป็นเป็นหวยคำนวณ แต่พูดถึงว่าถ้าหวยไปเอาก็มีแค่นั้นแหละมันจะมีประมาณนั้น ปกติจะมีตัวเดียวแต่อันนี้มีสองตัวงวด
ค่ะอาจารย์อืม
งวดนี้
ก็เน้นเน้นตัวไหนบ้างคะอาจารย์
แย่งกันไป วันนี้มันมันหลายที่มีหลายที่สามสี่ที่จะให้ไปก็เลย ไปทางไหนไม่ได้ก็ตัดสินใจไป สังขะอีก
อ๋อไปที่เดิมเนาะอาจารย์เนาะ
ไปไปที่เดิมแต่ว่า ไปที่เดิมแต่ว่า ต้นใหม่คนละคนละทิศ
<laughs> ต้นใหม่แต่ว่าต้นนี้ยังไม่เคยขอใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่เคยไม่เคยเป็นงวดแรกงวดแรกนะ
อ๋อ ค่ะ
เป็นเป็นงวดแรกต้นนี้เป็นงวดแรก
ค่ะอาจารย์เพราะว่างวด
แต่งวดหน้า
ค่ะ
งวดหน้าก็มี หลายเจ้าที่มาบอกว่าให้ไปให้ไปก็ไม่รู้บอกยังบอกไม่ถูกว่าจะไปตรงไหนอีก ไปขอให้ มีแล้วสองเจ้า
ค่ะอาจารย์
จะให้เอางวดนี้แต่ว่าไม่เอา
อ๋อ
ชะลองวดหน้าเพราะว่ามัน มันจะเยอะเกินนะ
งวดนี้ไม่ทันแล้วเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่า
ไม่ทันไม่ทัน
ค่ะสิ้นเดือนแล้ว
ไปชะลองวดหน้า
อาจารย์แอดเพิ่งฝันได้เก้าห้าค่ะมีคนเขียนบอกให้ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เล่าให้ฟังให้ใครฟังเลยค่ะอาจารย์
โอ้ค่าเก้าห้านี้สวย
ค่ะเพิ่งได้เมื่อคืนค่ะอาจารย์
คือ สวยมากเลย
ถ้าไม่เก้าห้าก็หกห้าค่ะอาจารย์เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันค่ะ
เพราะว่ามันเข้ากับ นะ แต่แต่พูดถึงว่าถ้าหกนะหกไม่ไม่สวยเท่าเก้านะ
อ๋อเก้าเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าเนาะ
ตามสูตรจะจะมาเก้าเยอะเลย
อ๋อค่ะอาจารย์
เก้าห้าสวยมากเลยถ้าชุดเดียวนะ
โอ้ถ้าชุดเออถ้าชุดเดียวก็เน้นเก้าห้าไปเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เก้าห้า เก้าห้าเก้าห้าเก้าสามนี่
ค่ะ
อันนี้ก็จับให้ สาม อ่าสามตัวก็มีในในในคลิปที่ลงแล้วนั่นแหละ
ค่ะสามตัวก็มีหนึ่งเก้าสามกับหนึ่งเก้าห้าค่ะ
ครับ
ค่ะก็มีเก้าห้าค่ะ
แล้วก็ล่างก็มีห้าหนึ่งห้าสามเก้าหนึ่งเก้าสามก็ก็จับตรงนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
สลับสลับตัว
สลับตัวเอาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับสลับตัวเอา
ค่ะ
มันมันจะมาสังเกตดูว่ามันจะมา มันมาทุกงวดอะแต่ว่าจับไม่ถูกเท่านั้นเอง
ค่ะอาจารย์อ๋อ
นะแล้วก็ลองดูงวดนี้ว่าจะมาหรือเปล่า
แล้วชุดบนเน้นตัวไหนบ้างคะอาจารย์
บนเหรอ
ค่ะที่
บนก็คิดว่า คิดว่า ไม่หนึ่งเก้าก็ หนึ่งเก้าหนึ่งห้า เก้าห้าอย่างนั้น นี่ชุดนี้ชุดนี้ชุดหนึ่งเก้าห้านี่
อ๋อ ค่ะอาจารย์ก็ไอชุดที่อาจารย์ให้เมื่อกี้หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสามเจ็ดสามเก้าค่ะ
ครับ
ก็เน้นเน้นหนึ่งเก้าเนาะอาจารย์เนาะ
เน้นหนึ่งเก้า
ค่ะ
เพราะว่าจับไปใส่ไอ้ที่หวย อะไรนะไอ้ต้นตะเคียนที่บอกด้วย
ค่ะก็จะตรงกันเนาะอาจารย์โอ้ย
มันตรงกันวันนี้มันตรงกัน
ค่ะเพราะว่าแอดก็ไปส่งที่เรือล่มก็ได้หนึ่งเก้าเหมือนกันค่ะอาจารย์
นั่น
ใช่ค่ะ
นั่นสวย
อุ้ยแอดว่าจะจัดตัวนี้แหละอาจารย์
ลองลองลอง
เนาะค่ะลองดูค่ะอาจารย์
คิดว่ามาแหละ
<laughs> งวดนี้มั่นใจไหมคะอาจารย์
ก็มั่นใจเหมือนเดิมนะเลขมั่นใจเลขสูตรนะเลขเลขสูตรที่ทำเพราะว่ามัน มันเดินยาว
อ๋อค่ะเข้ามาแล้วแปดงวดติดเนาะอาจารย์เนาะ
มันมันเดินมายาว ครับที่ที่ทำไว้นี่สถิตินี้ ยาวเลย
อ๋อค่ะอาจารย์
ยาวเลย แล้วแล้วก็เลขล่างด้วยให้ยายซื้องวดที่แล้วให้ห้าเจ็ดห้าเก้าห้าแปดให้สามตัว
อืมค่ะ
เลขล่างนะ
จ้ะ
ก็บอกว่าไปซื้อดูสิเผื่อจะถูกหวยคำนวณให้ซื้อห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าสามตัว
เข้าห้าเจ็ดเนาะอาจารย์โอ้ยแม่นมากค่ะตรงๆเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ออกตรงๆ ตรงๆเลยแต่ว่างวดนี้มันมีเก้าสามเก้าห้า เจ็ดสามเจ็ดห้านะ
ค่ะ
ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า
ไม่รู้จะเข้าตัวไหนเนาะ
ถ้าเข้าก็จะว่าดี
ค่ะอาจารย์
ถ้าเข้าถ้าเดินก็ดี
อืม
จะได้ไปเรื่อยๆ
ค่ะอาจารย์ พรให้ เอฟ ซี ก่อนค่ะอาจารย์จะได้โชคดีไปด้วยกันค่ะ <laughs>
ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่ดู ช่องละออง channel หรือว่าติดตามปู่อยู่ก็ขอให้โชคดี ขอให้โชคดีมีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้ อย่าป่วย ให้มั่งมีสีสุขกันทุกคน
ค่ะสาธุค่ะอาจารย์ แอดก็ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง
ครับ
Channel นะคะ งวดนี้ก็ขอให้เข้าปังๆแตกอีกนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับ ขอให้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ